สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายใน หนึ่ง เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า
คุณผู้ชมกำลังสนุกสนานมากกับรายการคนดังนั่งเคลียร์กับคุณโด่งแล้วก็น้องออมนะคุณผู้ชมท่ามกลางบรรยากาศของความรักที่น่าอิจฉาริษยามากสำหรับใครที่ไม่มีความรักแต่ถ้าใครผ่านมาแล้วก็อาจจะคิดถึงวันเก่าๆว่าตัวเองเคยหวานแหววหวีดวิวขนาดนี้หรือเปล่าต่างกรรมต่างวาระนะคุณผู้ชมเด็กสมัยใหม่เขาก็รักกันขนาดนี้เกี่ยวก้อยก็ไปคล้องกุญแจถึงฮ่องกงอ่ะเกาหลี
อ๋อ Korea ค่ะ
นะคะแต่ไม่แน่ใจว่าหยิบกุญแจสำรองไปเฟี้ยงหรือเปล่าเดียนคงต้องพิสูจน์กันตามหลังนะคะ
ครับ
อ่ะถามกันต่อนะคะอาจารย์ทราบมาว่าเออ เธอมีวิธีการสารภาพรักกันมหัศจรรย์มากคุณผู้ชมเจ้าค่ะเป็นที่ฮือฮากันมากเลยในโลกไซเบอร์นะคะไปคุณผู้ชมไปดูคลิปกันดีกว่าเวอร์ไหม
อันนี้อันนี้จีนรู้แน่ๆ อันนี้ออสเตรเลีย และอันนี้อะไรคะ อันนี้อันอันนี้อันนี้ชาติ <laughs> เขาจะทำร้ายออมไหมอะ อะไรคะ
นี่กำลังอยู่ในรายการทีวีใช่ไหม
แต่งงานกับผมนะครับ
ใช่
อ่านข่าว
บันทึก
ค่ะ
อยู่ครับ
รายการสด
สดค่ะ
สดด้วยแล้วไอ้ตัวนี้มาได้ไงอ่ะ
แต่งงานกับผมนะครับ
เขาไปเตรียมกับทีมงานนะอาจารย์
พี่โด่งเหรอ
แต่งงานกับผมนะ
พี่โด่งเหรอ พี่โด่งพี่โด่งเหรอ
วันนี้โด่งพร้อมแล้วอ่ะ ขอให้ผู้ชายคนนี้ดูแลออมมี่ไปตลอดชีวิตได้ไหมอ่ะ นี่รู้ว่าหมีออมมี่ชอบหมีมากก็เลยแต่งหมีมาขอออมมี่แต่งงาน
อุ๊ยตายแล้วรู้ว่าชอบหมี ใช่คงไม่ชอบคน
ออมมี่ครับ แต่งงานกับโด่งนะครับ
โอ้แม่เจ้า ออมทำอะไรไม่ถูกเลยเหรอ
มีแหวนมาให้ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
แหวนนี้แบบ
แหวนครับสี่ร้อยวงครับ
แหวนค่ะ
รีแลคคุมะเป็นหมีที่ออมชอบมากเพราะแบบว่า
อาจารย์ แหวนสี่ร้อยวงครับ
แหวนเนี่ยมีสี่ร้อยวงออมมี่หมุนออกมาได้เลย นี่ ผมนะ
อุ้ย
รักออมมี่นะ รักออมมี่นะ
ตายซาบซึ้งมากเลย
เดี๋ยวเขาดูแลตัวเองเองนะ รักออมมี่นะ
จะจบรายการยังไงเนี่ย
แล้วนี่ แล้วนี่รายการสดด้วยเหรอ
รายการอ่านข่าวครับใช่แล้วครับแล้ว
สดค่ะ
ไม่แล้วคุณผู้ชมทางบ้านก็ไม่ตกอกตกใจเป็นอะไรรายการนี้เป็นอะไรไปแล้วอ่ะ
ผมก็
ก็คงตกใจค่ะ
เป็น เป็นรายการอ่านข่าวที่ผมเตรียมกับโปรดิวเซอร์เขาบอกว่าอยากให้ออมเนี่ยอ่านข่าวเกี่ยวกับเทศกาลหมีนานาชาติโดยที่แบบสคริปต์ก็จะเขียนว่าวันนี้เราจะมีเทศกาลหมีนานาชาติจัดที่สวนลุมมีหมี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนะครับเสร็จแล้ววันนี้มีมาสคอตมาโชว์ด้วยแล้วผมเนี่ยไปไปเช่าหมีมาห้าตัวอาจารย์เพื่อให้เดินเข้ามาเซอร์ไพรส์ในรายการทีละตัวแล้วผมจะเป็นหมีตัวที่สามพอมาถึงตัวหมีตัวที่สามผมก็จะเข้าไปแบบหาเขาอะครับในระหว่างที่เขากำลังพูดว่าเนี่ยเทศกาลหมีนะฮะนี่มีหมีจีนหมีแพนด้าจนมาถึงตัวผมไปแกล้งเขาแล้วผมก็ตะโกนออกมาจากตัวหมีว่า แต่งงานกับผมนะครับ แต่งงานกับผมนะครับ ตะโกนอยู่หลายครั้งมาก
มันดูดีค่ะแต่ในใจของเดียนคิดตลอดเวลาต้องระวังนะคะอีนี่เจ้าแผนการมากเลยนะคะเดียนไม่รู้ว่าหลังจากแต่งงานเสียตัวให้มันไปแล้วนะคะมันยังจะมีแผนอะไรอีกไหมคะ
<laughs>
เออ
อ๋อใช่ไหมคะหนูขาและอีนี่แหวนเนี่ยนะคะมันเป็นแหวนพลาสติกหรือแหวนอะไรคะ
นั่นน่ะสิ เป็นแหวนพลาสติกค่ะแหวนของเล่นอันแบบนี้ค่ะอาจารย์หยอด
ว้ายตายแล้วออกมาแล้วนี่ไง
ไหว ใช่ค่ะหยอดเหรียญบาทแล้วจะเข้าแล้
ไม่ต้องหยอดเหรียญบาทใช่
แล้วนี่มันออกมาแล้วไงแล้วแล้วแหวนอยู่ไหนอะ
วจะออกมา เนี่ยค่ะ
นี่ครับ
แหวนจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ก็คือ
แหวนพลาสติก
ใช่แต่มันจะไม่ซ้ำกันเลยค่ะเป็นแหวนของเล่น
ไม่เอาอะแหวนพลาสติก
<laughs> ไม่ครับคือ
จะบ้า
ผมอยากให้มันมีความแบบว่ามีกิมมิคแปลกๆในการขอ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาผู้ชายขอผู้หญิงแต่งงานอ่ะก็จะเป็นแหวนวงเดียวแหวนเพชรอะไรเงี้ยแต่ผมมีความรู้สึกว่าโด่งกับออมเนี่ยจะชอบตุ๊กตาชอบการ์ตูนเหมือนกันครับไอตัวเนี้ยถังนี้เราเพ้นเป็นลายหมีที่เขาชอบเพราะผู้หญิงคนนี้ชอบหมีครับแล้วก็บิดครับแล้วจะมีไข่ตกออกมาครับปั๊บ
ไข่ที่ไหนตก
ไอ้นะครับไข่ไข่อยู่
<laughs> อยู่นี่ค่ะ
อ๋อไข่ในนี้เห
ในนี้ครับ
เปิด
ครับ
รอคะ
ฝาออก
ผม
อ้าวก็จะรู้ไหมล่ะคะเนี่ยก็
มาค่ะ
ครับ
จะหาว่าไข่อะไรตกใช่ไหมคะ
นี่ครับ
อ๋อนี่ออกมาหมด
อ๋อแหวน
ใช่
แล้วค่ะ
ออกมาค่ะใช
ใน่ไข่ก็ผมอยากให้มันเป็นอะไรที่แปลกๆครับ
อ้ายได้ด
ผู้หญิงูเปิดมาจะเจอแหวนในนั้นนี
น่ารักอ่ะ
่ ครับผม แล้วทั้งหมดจะมีทั้งหมด
เดียนใส่ไม่ได้ค่ะ
<laughs>
เดียนใส่ไม่ได้นะคะ
ครับ
เอ้ยน่ารักจัง
ในนี้จะมีสี่ร้อยวงเพราะ
อืม
แสดงว่า
ว่าเป็นเลขดีด้วยครับเลขมงคล
เดียนคงไม่ใช่เจ้าของแหวน
เออ
<laughs> โอ
เธอใส่ให้เขาสิ
้ นี่ครับแหวนน่ารักน่ารักแบบนี้
ไหนสวมให้เขาหน่อยสิ
โอ้ยจริงเหรอครับ
ฉันอยากเห็น เอาใส่เข้าไป
ก็
ต้องใส่นิ้วก้อย
ใส่นิ้วก้อย
เอออย่า
ต้องใส่นิ้ว
ครับ
ใส่แหวนซ้อนกัน
ก้อย
นี
ใช่ค่ะ
เอาให้ใส่
่
ต้องใส่นิ้วก้อยค่ะ
นิ้วอ่าใส่นิ้วก้อย
ได้ครับก็แหวนนี้
ต้องใส่นิ้วก้อย
ให้ออมมะไม่มีคนอื่นใส่ได้แหละมีออมมี่ใส่ได้คนเดียว
เอ อาจารย์
ครับผม
เดียนว่าดัดจริตจังเลยนะคะ
รักออมมี่นะครับ
เอ
ว้ายเอาอีกแล้วหอมอีกแล้วเอ๊ะอะไรกันนะคะความรักของหนูแสดงออกแบบพร่ำเพรื่อมากเลยอะ
ครับไม่ผมชอบผมเป็นผมเป็นคนชอบเล่นกับเขาด้วยครับชอบแย่อะไรเงี้ย
แต่เออมันเล่นเยอะไปนิดหนึ่งไหมคะนี่มันออกสื่ออยู่นะคะตายตายแล้วนะคะถามก่อนนะคะไอ้ช่อดอกไม้คาร์เนชั่นสีขาวแหวนสี่ร้อยวงตุ๊กตาหมีทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตรักของหนูยังไงคะ
เป็นนิสัย <laughs> อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่ออมชอบหมดเลยค่ะทุกอย่างเลยดอกคาร์เนชั่นเป็นดอกที่ออมชอบมากที่สุดค่ะคาร์เนชั่นสีขาว
อืม ครับ
อ๋อต้องเขาหายากนะคะหนู
ต้องเป็นต้องเป็นคาร์เนชั่นสีขาวนะครับแล้วถ้าเกิดใครจะมาจีบเขาเนี่ยเอาดอกกุหลาบมาให้นี่พังเลยนะครับเพราะเขาไม่ชอบดอกกุหลาบครับผมเนี่ยตอนแรกต้องไปซื้อทุกดอกเลยครับอาจารย์ครับตอนที่จีบใหม่ๆ
อื ม กว่าจะรู้
ผมซื้อทุกดอกช่อนึงเนี่ยรวมดอกไม้นานาชาติเลยแล้วยื่นให้เขาแล้วผมก็ถามว่าในนี้มีดอกไม้ที่ออมชอบไหมเขาบอกเออมีอยู่ดอกหนึ่งผมก็ค่อยหาไปทีละปีให้มาตลอดเจ็ดปีจนสุดท้ายผมรู้ว่าคาร์เนชั่นสีขาวคือสิ่งที่แฟนผมชอบ
ใช่ค่ะเพราะว่าครั้งแรกที่ให้มาคือเป็นดอกกุหลาบค่ะแล้วออมบอกไม่ชอบดอกกุหลาบ
ครับผม อืม
นี่ก็หน้าแตกเลย
แปลกนะแต่เป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบดอกกุหลาบแล้วเธอสองคนรู้หรือเปล่าไอ้คลิปที่เธอขอความรักออกอากาศคนนี้เป็นที่ฮือฮากันมากเลยใครเป็นคนเอาขึ้นหยุดตรึบ
ครับ
อ๋ออันนี้ไม่ทราบว่าใครเอาขึ้นค่ะคิดว่าน่าจะเป็นแฟนรายการที่ดูอยู่ค่ะแต่ว่าคือ
เออ
เหรอ
เราก็เราก็เราก็ตกใจเหมือนกันเพราะเราก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้าไปดูเยอะขนาดนี้แล้วก็มีคนชอบขนาดนี้อะค่ะ
อืม ใช
ค่ะส่รุปแล้วเออหนูขาเออตกลงป้าป้าหมาม่าอาม่าหนูตกลงยอมแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะเพราะว่าคือก่อนที่เขาจะมาคุยกับออมอะค่ะเขาไปคุยกับที่บ้านออมแล้วเรียบร้อย
เหรอคะแล้วไปพูดภาษาอะไรล่ะคะแบบอาม่าจะรู้เรื่องเหรอคะอาม่าตึงนั่งสีหมี
ใช่ครับ
<laughs> อาม่าพอฟังไทยได้ค่ะพูดไทยได้ไม่ชัดค่ะ
พอฟังได้เหรอไล่เอาเหรอห่วงนางสิตึงนางเลยอิ่มปักไปเหล่าเอียหรือจนีตาชีวิตจับโง่ไม่ใกล้อีกกับใจ
อ๋ออีก็โอเคล่ะล่ะ
ใช่ไหม
อึมใจไหมเออ
ครับไม่
วันพระจีนอะไรก็ไม่รู้ไหว้จงไหว้เจ้าก็ไม่เป็นเผากระดาษก็ไม่ได้มีใกล้กับใจเง่งเตี๋ยคอซีมีใกล้กับปากค่ะ
เออ ต้องให้อาม่าสอนนะ
เออไม่จริงๆจริงๆผมก็เข้าไปคุยภาษาไทยนี่แหละครับแต่ว่าผมก็เป็น
ไม่แต่อันนี้ก็แปลกแล้วหน้ามันตีตีแต่มัน
เขาก็เป็นคนจีนนะ
คนจีนนะครับ
เอ้าเหรอ
อาจารย์
ผมเป็นคนจีนครับ
จีนอะไรอ่ะ
ก็เป็นจีนแต้จิ๋วครับ
กินข้าว อ่ะแล้วทำไมจะไม่พูดไม่รู้เรื่องธรรมเนียมจีนเลยเหรอ
อ่าก็จีนแต้จิ๋วแล้วก็คุณแม่เขาจะพูดภาษาจีนกลางครับก็จะอ่าพูดภาษาจีนกลางได้ซะส่วนใหญ่แต่แต้จิ๋วเนี่ยพอฟังได้ใช
เย็น โอ้เวียนหัว่มากเลยนะคะ
ครับผมก็เข้าไปคุยกับพ่อเขานะครับโหยากมากนะครับกว่าจะผ่านด่านคุณพ่อได้แต่คุณแม่เนี่ยคุณแม่เนี่ยก็คือเคยเกริ่นเอาไว้ตั้งนานแล้วครับเกริ่นให้คุณแม่ไปแบบไปสะกิดป้าให้หน่อยว่าแบบอยากจะขอลูกสาวเขาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม โอ้เธอก็เป็นคนเก่งเป็นผู้ชายที่ไม่น่าเชื่อเลยจะมีความกล้าขนาดนี้อ่ะ
จริงค่ะเขากล้ามาก
อ๋อดูเล่นเหมือนแบบประทานโทษนะคะเหมือนนั่งเล่นขี้นะคะแต่ไปมาเขามีสาระมากไม่เขามีสาระมากเลย
อุ้ยแล้วหนูเป็นอะไร
เล่น
หนู
เล่นจิ้มจิ้มจิ้ม
มีสาระ
ไม่ไม่ใช่
จิ้ม
ไม่มีสาระมากเลยนะคะดูแบบอาจารย์ไม่อยากเชื่อเลยว่าหนูเจอแบบ
ใช่ค่ะใช่
ดูเขาเป็นผู้ใหญ่เกินตัวกับภาพที่แสดงออก
คือถ้าคนไม่สนิทเนี่ยจะจะไม่ทราบจริงๆค่ะ
เออหนูคะแล้วหนูจะมั่นกันเมื่อไหร่แล้วแต่งเมื่อไหร่อย่างไรคะ
ใช่ค่ะ อ๋อตอนนี้เลิกมั่นก็ได้แล้วค่ะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะ
อ๋ออีกไม่กี่วันแล้วเนาะแล้วเธอเตรียมตัดชุดหรือยัง
ใช่ค่ะ ยังเลยอาจารย์เนี่ยตอนนี้กำลังคิดอยู่เลยว่าจะร้านไหนดีมีร้านไหนแนะนำบ้างไหมคะ
โอ้หรอ โอ้ตายแล้วอย่าพูดอย่างนี้นะคะอาจารย์ว่าไม่สำคัญหรอกค่ะ
ค่ะ
แสนหนึ่งก็แต่งงานล้านหนึ่งก็แต่งงาน
ค่ะ
จำเป็นไหมคะที่หนูจะต้องใช้เงินและตำน้ำพริกละลายแม่น้ำกับคำว่า
ใช่
อืม
สังคม
อาจารย์ใช่
รักกันนะคะแค่สังคมรับทราบออกสื่อแค่นี้พี่ว่าเงินทองไม่สำคัญก็เก็บไว้ดีกว่าไหมคะนี่อาจารย์คิดเอง
อืมเยี่ยมไปเลย
ค่ะ
และเห็นว่าบ้านหนูจะทำพิธีมั่นแบบจีนเหรอ
ครับ
ใช่
คะ
อืม
ค่ะเพราะเป็นคนจีนทั้งคู่ค่ะก็เลยจะทำแบบจีนค่ะ
ก็ต้องมีขังแต่
ใช่ครับ
แต่ว่าขังแตนี่รู้สึกว่าจะต้องเป็นวันแต่งงานค่ะอาจารย์
วันแต่งงานใช่
ค่ะ
นะคะถ้าแบบเดี๋ยวนี้เขาก็ทำผสมผสานกันนะคะ
อืม
อืม
ทีนี้ทำแบบจีนนี่ของหนูรู้หรือยังว่ามั่นเขาทำยังไง
ก็ปรึกษาคุณแม่กับอาม่าอยู่เนี่ยค่ะปรึกษามาม่า
ต้องไปซื้อ
ใช่
ใช่ใช่
ขนมฝ่ายชายต้องซื้อ
ต้องครับ
ค่ะใช่
ขนมฝ่ายชายต้องจ่ายใช่เป็นกล่องกล่องเดี๋ยวนี้ก็ทำขนมเองก็ได
ผมก็จะออกเงินค่าขนมใช่ครับ
อื้
ใช่ไหมหรือไปซื้อเขาก็ได้แบบแบบมีกลายมังกรมังกรแบบจีน
ม เป็นสีแดง
ใช
น่ะ
แดง
่
เออมั่นก็ต้องขันหมากก็ต้องแห่ยก
อย่าห่อ
ขับรถมามาบ้านฝ่ายหญิง
ยก แต่ผมจะทำแบบอาจจะไม่ทำแบบไทยนะครับแบบไทยจะมีโฮฮิโฮฮิโฮฮิวนะครับแต่ของผมจะแบบจีนผมจะเอาเป็นแบบว่าคณะสิงโตอาจจะเป็นคณะสิงโตแบบสิงโตปักกิ่งครับอาจารย์ครับ
มีสิงโตโอ้แม่จ้า หรือไทยมีสีกล้วยนี้มีสีเออใช่ไหม
<laughs> สิงโตสองตัวแล้วก็เชิดแล้วผมก็จะแต่งตัวเป็นจีนเลยแบบสไตล์แบบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะครับแบบว่าจีนแต่งมาแบบจีนๆแล้วก็มาขอโดยมีสินสอดมีสินสอดที่ผมเตรียมไว้ก็อาจจะเป็นเงินส่วนหนึ่งแล้วก็มีเครื่องเพชรกับชุดเครื่องทองมีทองมีทองแท่งครับอาจารย์ครับซึ่งผมบอกแม่เขาไว้แล้วว่าถ้าหม่าม้าขอแบบเป็นสิบล้านผมไม่มีนะครับผมมีเท่านี้แหละครับที่จะเอามาขอ
เขาชอบค่ะ
เตรียมไว้ทั้งหมดกี่ล้านน่ะ
ออมแต่งงาน ก็ประมาณหนึ่งครับอาจารย์ครับ
อ่ะเหรองั้นเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันต่อในช่วงหน้าว่าสินสอดเขาจะเป็นอะไรบ้างแต่เดียนยังเป็นกังวลนะคะ
ผมก็เตรียมไว้ประมาณหนึ่งครับ
ค่ะ
แห่สิงโตและอีนี่ก็แต่งเป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เดียนว่าแต่งตัวธรรมดายังจะดูหน้าเอาลูกสาวยกให้นะคะ
เดี๋ยวเปลี่ยนใจกระทันหันใช่ไหมคะ
ใช่เดียนกลัวอีมาแบบแปะยิงอย่างเงี้ยเดียนกลัวจริงๆเลยนะคะขออนุญาตเบรกสักครู่คุณผู้ชมค่ะขอขอบคุณสลิดเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลรูปร่างและ
เอาแปะยิง ว่า ว่าไม่ใช่แปะยิง
วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายในหนึ่งเม็ดเดี๋ยวช่วงหน้ามาเคลียร์กันว่าสินสอดเยอะไหมนะอยากรู้
โอ้
สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายใน หนึ่ง เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า